หลายบาทหลายสตางค์ก็ยังให้กันได้ ไม่ใช่พ่อก็เหมือนพ่อ มันไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง อันนี้หลวงตาขออนุโมทนาบุญ หลวงตามาธุดงค์มาเพื่ออะไร หลวงตามีความปรารถนาอยู่สองประการ ประการแรก ปรารถนาอยากให้ญาติโยมรู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา ประการที่สอง มาเพื่อประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเพื่อเกลากิเลสออกจากจิตจากใจ มาเพื่อละความโลภความโกรธความหลง มีสองประการนี้ การให้ทานก็คือการสละสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน อย่างเช่นเดินตามถนนหนทาง ได้ผ่านหลายหมู่บ้าน หลายตำบล หลายอำเภอ หลายจังหวัดที่เดินผ่านมา เห็นญาติโยมนำสิ่งของ ข้าวน้ำโภชนาอาหาร ขนมนมเนย ผลหมากรากไม้ ยารักษาโรค เครื่องใช้ต่างๆ นำมาถวายตามถนนหนทาง อันนี้ก็เป็นการให้ทาน เป็นการสร้างทานบารมี บุญกุศลมันก็เกิดขึ้น อันนี้เป็นการกำจัดความตระหนี่ออกจากใจ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ผลบุญ จะทำให้ร่ำรวยมั่งคั่ง ไปทางไหนก็มีแต่คนชื่นชมยินดียกย่อง อยากเข้าใกล้ การให้ทาน การสละสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน อย่างเช่นถวายจตุปัจจัยไทยทานแก่พระภิกษุสามเณร เพื่อบูชาคุณงามความดีของท่าน หรือให้แก่ผู้ที่มีอุปการะกร มีบิดามารดาเป็นต้น หรืออนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก แก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก สิ่งของที่ควรให้ปันนั้นก็เช่นข้าวน้ำโภชนาหาร ผ้านุ่งห่ม พาหนะ มาลัยของหอม เครื่องลูบไล้ ยารักษาโรค ประทีปโคมไฟ ที่พักที่อาศัย รวมทั้งสิ่งที่ให้แล้วไม่เกิดโทษ ทานนี้ก็จะกำจัดความตระหนี่ออกจากใจ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ผลบุญ จะทำให้ร่ำรวย มั่งคั่งไปทางไหนก็มีแต่คนชื่นชมยินดี ยกย่องอยากเข้าใกล้ ทานนั้นท่านจัดไว้สามประเภท อย่างต่ำ อย่างกลาง อย่างสูง อย่างต่ำนั้นคือของที่ต่ำเร็วกว่าที่ตนบริโภค อย่างกลางนั้นคือของที่เสมอกับตนบริโภค อย่างสูงนั้นคือของที่ดียิ่งกว่าที่ตนบริโภค การที่พรรณนามานี้เป็นส่วนวัตถุทานภายนอก เป็นเครื่องเกื้อกูลแก่พุทธศาสนา พุทธศาสนาตั้งมาได้สิ้นกาลยืดยาวถึงเพียงนี้ ก็อาศัยทายกทา